เดินไปปุ๊บมันก็เตะฝุ่นพวกนี้แหละเข้าไปในผ้าถุงมันก็เฮ้ย อะไรวะ สลักหล่นมาจากไหนนี่ เอา สลักหลุดแล้ว อู้ เอา สลักหลุดได้ยังไงวะเนี่ย ค้อนไม่มีด้วยเอา สวยแล้ว ดีนะที่มันมองเห็นอยู่รถไอ้จวดมีหรือเปล่าวะ มีค้อนหรือเปล่า
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวยแล้วทุกคน สลักหลุด อยู่บ้านไม่หลุดมันหลุดอยู่นี่ หาเรื่องแล้วหาเรื่องลำบาก มันหลุดได้ยังไงเนี่ย มันต้องมีน็อตล็อกตรงนี้แน่เลยผมว่า แต่มันไม่เคยมีนะมันไม่เคยมีเลย อยู่ดีๆมันหลุดออกมาเฉยเลย หัวสลักไม่มีรูป่าวะหัวเนี่ย มันไม่มีรูเลย มันอยู่มาได้ยังไงถึงป่านเนี้ย ได้หรือเปล่าเนาะ ค่อนค่อน ค่อนค่อน ค่อนตีค่อนตี หลุดออกมาได้ยังไงเนี่ย เข้าอยู่เว้ย เข้าอยู่เข้าอยู่ ตีล่างด้วย ตีล่างด้วยตีล่างด้วย ตีข้างล่างน้ำตีข้างล่างน้ำตีข้างล่างน้ำ สุดไหม มันสุดไหม เอาเขาอีก น่าจะว่างแล้วแหละตรงนี้ สุดไหม มาคอยดูด้วยว่ามันจะหลุดอีกตอนไหน รถมาเยอะ ฮะ ไม่หลุดเว้ย เมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะการที่เราไปสวิงกวาดดินอ่ะมันเลยหลุดออก ดื้อๆดิ ไป ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องครับที่ช ช่วยครับเมื่อกี้ <laughs> ถ้าไม่ช่วยนี่ซวยเลย ยิ่งวิ่งไกลแล้วยิ่งได้มาต่อคิวอีกไม่ได้ครับ ต้องทำเวลาให้เขา เที่ยวหนึ่งมีเป็นชั่วโมงฮะ ผมพยายามที่จะไม่สวิงเยอะนะครับเพราะว่า ไม่อยากจะให้มันสิ้นเปลืองน้ำมัน แล้วก็เสียเวลา ให้สวิงแค่ครึ่งรอบ พอ ตอนนี้รถก็ถอยเข้ามาตามร่องก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรละ เอามันไม่เข้านะสิปัญหานะ นั่น ปัญหาก็คือมันไม่เข้าร่องนะเด้ เอามาได้ครับโอ้โหแข็งแกร่งมากคันนี้ ดินตรงนี้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ย่ำครับ ดินฟูๆเบาๆเลยแหละตรงเนี้ย หามุมกล้องไม่ได้เลยทุกคนมันบังขากล้องมันเป็นเลนวายอ่ะ มันก็เลยบังครับ ผมไม่ได้ดันนะ แข็งดีอยู่แล้วตรงนี้ นู่นอ่ะมันไปน่วมตรงนู้นอ่ะไม่ใช่น่วมหรอกมันฟู มันเป็นทางข้อต่อเลี้ยวพอดีเนี่ยดูคันนี้เนี่ย นี่ดูคันเนี้ยจะมาได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้ามาทรงนี้ยังไงก็ไม่ได้ครับ นั่น ยากครับถ้าทรงนี้ ติดติลิลิติดติลิลิติดติลิลิตี ติดติลิลิติดติลิติดตั้งหมอลำเลยตั้งรอเลย อีกไกลเลยแหละอีกไกลเลยแหละ ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ แทรม ต้อง warm เครื่องดนตรีไว้ก่อนเลย ตั้งสายกีตาร์รอเลย ต้องแนงต้องแนงต้องแนงต้องแนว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  ปองแรงปองแรงปองแรง ตึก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  ตอนนี้กำลัง test สาย test กลอง test กระเดื่อง ตึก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  test กระเดื่องรอแล้วนักร้องขึ้นมาได้หรือยัง ต้องแนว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  ต้องแนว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 อ้าวได้เว้ย มาแล้วมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวต่อครับลุยกันต่อ ต้องแนวต้องแนวต้องแนวคงไม่ติดหรอกเนาะออกตัวก็น่าจะไปได้แล้วตรงนี้มัน ดินตรงนี้มันแข็งดีครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร อ่ะไป สบายสบายมันเป็นแค่ตรงนั้นแหละ นั่นแหละ ทีนี้พอมันคันนั้นย่ำคันนี้ย่ำก็น่าจะอยู่ครับ อยู่แล้วก็น่าจะไปได้ดี ในทีมนี้น่าจะมีคันเดียว คันนี้คันเดียวครับ ที่จริงผมมี ธุระเยอะมากนะที่จะไปทำ <laughs> เห็นว่าทุกคนถามหาเรื่องขับกาฟิวก็เลย จัดให้ครับ ถามกันมาเยอะ ไม่เห็นขับกาฟิวนานแล้ว อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยจัดให้เลย ถอยหลังไปนี่ไปเจอคันนี้นะ เนี่ยถอยไปไม่ดูนี่เหยียบเลยนะนี่ รถเสียจวดจอดอยู่ตรงนี้ เอ๊ะหกล้ออีกคันหนึ่งจอดทำไมเนาะ ไม่มีเงินเติมน้ำมันหรือว่ายังไง ขอบคุณครับ แก้ปัญหา ดูคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปนะครับเรื่อยๆจะเห็นได้ยิน ต่อเนื่องต่อเนื่องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ